สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรากลับมาสู่ช่วง Comic Fact กันอีกแล้วนะครับ ความรู้รอบโลก Comic นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะนำเกร็ดความรู้ต่างๆ เรื่องราวประหลาดๆต่างๆ ในโลก Comic นั้น มาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมฟังกัน โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับผมเรื่องราวส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเรื่องราวของไอ้แมงมุม Spiderman นั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ยเราจะขอแนะนำท่านผู้ชมกันก่อนนะครับผมคือหากใครอยากดูเรื่องราวประหลาดๆเนี่ยเรามีตอนเก่าๆให้ไปกดดูนะครับทำมาหลายตอนมากแล้วเรื่องราวประหลาดๆในโลก Comic เนี่ยเรื่องราวมหัศจรรย์พิลึกพิลั่นต่างๆ กดดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นดูกันมาหมดแล้วนะครับ เรามาเริ่มฟังเรื่องราวใหม่ๆกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าในตอนแรกเนี่ยสแตนลีบิดาแห่งมาเวลนั้น ในตอนแรกเนี่ยเขาได้ระบุสาเหตุเอาไว้ว่าทำไม Spiderman ต้องใส่หน้ากาก ซึ่งสาเหตุที่ Spiderman ต้องใส่หน้ากากก็คือปีเตอร์พาร์เกอร์นั้นต้องการปิดบังความกลัวของเขาเอาไว้ไม่ให้เหล่าร้ายเห็นนะครับผม และในภายหลังมันก็บอกสาเหตุเพิ่มขึ้นมาว่าปีเตอร์เนี่ยใส่หน้ากากเพื่อปิดบังตัวตน เพื่อป้องกันคนที่เขารักจากการถูกทำร้าย เรื่องราวต่อไปนั้นยังคงอยู่กับ Spiderman นะครับผม ท่านผู้ชมอาจจะรู้จัก Spiderman กันแล้ว มีท่านผู้ชมคนไหนนั้นรู้จักเว็บแมนกันบ้างครับผมเว็บแมนนะครับก็คือ Spiderman ตัวร้ายนั่นเอง มันถูกสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์ดูมนั่นเองครับ รู้สึกว่าสีชุดมันจะสลับกับ Spiderman นะครับผม มาเรื่องต่อมากันเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ Spiderman เนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ตัวเดียวเลยที่ขับรถไม่เป็นนะครับ เพราะว่า Spiderman นั้นได้พลังแมงมุมมาตอนอายุ 15 และในอเมริกานั้นขับรถได้ตอนอายุ 16 นะครับ Spiderman นั้นเลยไม่ต้องขับรถอีกเลย ทีนี้เราไปเรื่องวายร้ายของ Spiderman กันบ้างดีกว่าครับผมมาเรื่องของวีนอมกันบ้างนะครับวีนอมนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทปรสิตนั่นเอง ซึ่งวีนอมนั้นก็เคยบอกไว้ว่าวิธีจัดการวีนอมที่ทำให้วีนอมนั้นตายแบบตายไม่ฟื้นเลยเนี่ยมีวิธีเดียวก็คืออยากให้วีนอมนั้นตายเองนะครับผมเหมือนว่าถ้าจัดการขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังเหลือเศษๆแบบอะตอมอะไรของวีนอมอยู่โมเลกุลอะไรพวกนี้วีนอมก็จะสามารถฟอร์มตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ แต่ถ้าว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตแบบมันเนี่ยอยากที่จะตายเองนะครับผมมันก็จะฆ่าตัวตายได้อะไรแบบนี้ทีนี้เรามาดูเรื่องราวอื่นของตัวละครอื่นในจักรวาลมาเวลบ้างครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ธานอสนั้นได้เคยบอกไว้ว่าเดอะฮักนั้นเป็นหนึ่งในแบบสิ่งมีชีวิตไม่กี่อย่างในจักรวาลเลย ที่ธานอสนั้นไม่อยากไปมีปัญหาด้วย เพราะว่าเดอะฮักนั้นมีพลังมากมายมหาศาลมากๆ แบบเทพเหมือนกันไม่อยากไปยุ่งด้วยปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละอะไรแบบนี้ทีนี้เราไปเรื่องของสุดเกรียนอีกคนกันบ้างดีกว่านะครับ มีธานอสก็ต้องมีเดดพูลสิครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเดดพูลนั้นมีร่างโคลนนิ่งของเขาเป็นคนแคระด้วย ชื่อว่าวิดเดอร์เวด เจ้าเดดพูลแคระเนี่ยถูกโคลนนิ่งขึ้นมาโดยกลุ่มยากูซ่านะครับ เป้าหมายของการสร้างเดดพูลตัวนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้มันเป็น perfect hitman หรือก็คือเป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยฆ่าง่าย ทุย และก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับผมเราขอเสนอเรื่องของจักรวาล DC กันบ้างดีกว่าครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ในตอนนี้มีคนที่วิ่งเร็วกว่า The Flash แล้ว และเขาคนนั้นก็คือ God Speed นั่นเองนะครับผมเขาคนนี้นั้นสามารถวิ่งได้เร็วกว่า The Flash แล้วก็ยังสามารถขโมยพลังของ speedster คนอื่นมาได้ด้วย หากท่านผู้ชมนั้นอยากรู้ว่าเรื่องราวของตัวร้ายตัวนี้นั้นเป็นยังไง ลองกดไปดูในคลิป The Flash ได้เลยนะครับผม และในวันนี้เรื่องราวของเราก็จบลงแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย วันนี้ก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการรับชม Comic World นะครับผม บ๊ายบาย